สบายดีมอนี้มาเจอแบบขี้ขีใครนะนี่สิพาน้ำเห็ดน้ำพอยมากินหนึ่งตับมะพร้าวแล้วกัมีมะเขือเทศมะเร็งอยู่มอันนี้คืออย่งัอันนี้แม่ตํามันมันมีต่บ้าวตัมะพร้าวแล้วมันมีใส่มันมีอันอันนี้แม่อะไรน้ไมันอันนี้นะอันนี้นะ นี่เราป้งง้อเลยเนาะอ๋อ่มากิ่นเลยเนาะอนี้เนาะไตัตัมะ่ไปน้วเขามาอันนี้คือตับอ๋อไม่ตับมะุ่งหรหญ่อันี้เขาเร่ตับตับมป่้นตับมะวอันี่ตับาอืมน้องกินกินเมืองฝีเมออันี่ีมอเมียเนี่ยออกมาีเม้อยากินะกินน้องเบิง

แม่พี่ทานเป็นดีส่สดเผ็ดเว้ยชวเปล่ยแม่มกินบ้างพี่แตมถือนา้าใจเร็ว กินคนนอนไปอื่นมาแล้วมันค้นของน้ำสบายมือนดีจีดีใจเลยบรรลุทายก็น้องพออย่าี่พอถ่ายเจ็บจี่พอจะรู้่คุณอรูว่าคุณทถ่ายกันไหมใก้ินพอจะไม่เศรเย่้ บะชีไทยชิบและกิ่ผัาเท้าเนาะเพราะไี้มะเนยยี่ยพัลพสลดุพัสดกสุดๆ เพาะกินน <g ib berish> ัเสร็จแล้วน้ำพลเนี่ยปัอ่านเสียตัตรไ้แ่ไม่กินนะแล้วน้ำพลอยมันนางกับลูกแล้วอีพอยน้ำผ่านแล้วแม่พอนางกสองคน่พลอยในไแล้วพอมันางกเลยเสร็จเสร็จี๋ยวแม่เสร็จเสร็จวเส็จเสากิ่นเออเขากิ่มนะคะกับเออเออตัตับแม่กแม่โอ้ต นี่เอสองหูแมละมีได้เหรอลูกเห็ดเก่งเลยหรอเผ็ดหลเผ็ดหลายอ้ชิมแบบนี้ชิีชิมชิมม่ดูชิมอะไรกิกินแบบอากาศมนค้นเบาข้างเลยเปจนเผ็ดแบบนี้อะอเข้า ข้อม <l> ือ3สามเพื่อังเห็ดช่อพี่เห็นไเห็นเหรอเยื่เป็นตู้มกัดค่ะเพร่าเมื่อไรแบบงเฮีนเน่ยเย่เาอ้เห่ออ่ไรงพอได้แล้วสองเราเห็นเด็กอาจจะวางสามแล้วมึงข้าปอนหนึ่งมึงข้าปอนก็คือพ่อปอนสามอมยุข้าปอนหนึ่งแล้ว็อืมยูคถึงยุสึกแกล้ข้าปอนห่ง ม่แม่ดันน้องวะน,อง,นองไม่มาจะวัดป่น้องวะอนอไม่นี่นอไม้มาจะวัดป่าน,โนโู่มจะส่วนมันพูดจริงพูดเองนี่่วงนี้มันใจดีเลยนาฝนตกหลายแล้วนอนมันออกลายเด็็เลยว่ามูก็ไเด้ไป<อ>มันเอาให้มาเป้อของเร็มาคือมงชงนี้ช่งนี้ได้ไปหาใไป่านนึงว่นช่วงนี้ยได้กจีนใกล้เสร็จเสร็จา ไปแซ่บต้องกินย่างไปส่วนเพื่อนหน่อมีทุกอย่างมีทั้งปา่ามีทั้งนอไม้ไปเห็ดกินอยู่ยยพื่อนเนี่ยเดวเพื่นน่ยอ๋อเป็ไดไายเป็ไดไายตั้กันตั้แบบนั่นแหละตั้งพวกเราใส่แบบบนบ้านเราเลยแหละใส่แบบ เป็นนัวตัดแบบปกติเหาใส่ปบบเด็ดนิดแบบเด็ดกับปบบเด็ดบ,บ้านเราอระไรแบบเด็ดตัวนอปลาน้องหรือแซ่บหลายมันกรอบดีหวานตัวน,นอเข้าไปตัดตอนอตัวมันน,น,น,นั่นอัญโยนสวดเลยรเด็ดมันม่ได้ข้างคืนเราไปตัดมาแล้วมัน mặt tôm tôm là mặt soi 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 xoay xoay dump chill dump xem không chill bia chèo lòng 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 bác này đây đây a bit đi để xài bit sáng bit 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 xài cả bit bớt, bit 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 ก็เจ้ากัดล็อกดาวน์เรียกเป็นอย่างแบบแงะแบงตอนนี้ผู้ใดก็ไปใส่มาใส่ขันบมมีนขั้นบมมีเจี้ยวซักจานก็ไปใส่กระยากวันนี้นะเลาะวนี้เนาะจีนก็ใกล้สิบเบิร์นแล้ววันนี้แต่ว่าซ้ำคำนี้ซะคำนี้คำสุดท้ายนีะผมว่าเบิร์ดนะสามคน ถามลูกจะวันลหมดยุก่อนอืแ,<ส>บอแบ่แบเนาะแ่บชุดใจฟฝีมือเมียเอาสุดท้ายนี่กะขอให้ทุกคนต้องมีสุขภาพแข็งแรงเนาะการไปใส่มาใส่กะควรป้องกันป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดพยาธิหนึ่งใส่แมสกเวลาเขาออกจากบ้าน สองให้มีเกี่ยวล่างมือที่ตูไปน,นั้นเนาะเพื่ความปลอดภัยของตัวเขาเองและวคนที่อ้อมข้าวครอบครัวสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบา,บายบายสบายดีสบายดี